วัสดุอุปกรณ์นะคะได้แก่ กาว กรรไกร กระดาษสีที่เป็นภาพกล่องของขวัญ แล้วก็กระดาษใบงานค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดกระดาษที่เป็นรูปของขวัญค่ะ โดยการที่ตัดตามรอยเส้นประนะคะ วิธีการเล็งให้เด็กๆเล็งจากสันกรรไกร ถ้าสันกรรไกรตรงกับรอยเส้นประ แปลว่าเด็กๆจะตัดตรงค่ะ และเวลาตัดกระดาษให้ตัดโดยใช้ความคมของข้างในนะคะ เวลาที่ใช้กรรไกรนะคะ จะต้องใจเย็นๆนะ เวลาเลี้ยวก็ต้องหมุนกระดาษนะคะ เด็กๆจะตัดออกมาแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็มาตัดตามรอยประก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่ด้านหลังของกล่องของขวัญ แล้วก็แปะลงในกระดาษค่ะ เด็กๆจะเลือกกล่องของขวัญใบไหน แปะตรงไหน แปะเอียงๆ หรือว่าแปะตรงๆ ก็ได้หมดเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ